ทีนี้พอเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยนะครับหลังอัปเดตเสร็จมันยังเป็นภาษาจีนอยู่แต่ว่าเราสามารถไปเปลี่ยนได้ใช่ไหมครับเน
ภาษาจีน ใช่ครับผม
ขวา
แต่เอาจริงๆนะยอมรับเลยซื้อมายังไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากวัดวิ่งกับหัวใจเต้น
แล้วก็ดูแจ้งเตือน
แล้วก็ดูแจ้งเตือนกับเอาเริ่มเยอะแล้วตอนนี้
เปลี่ยน UI ก็เข้ามาหน้าแอปเหมือนเดิมครับ
ยังไง
มันจะอยู่เนี่ยคำว่า store
โอ้ UI แม่งเยอะมากว่ะพี่เมื่อก่อนไม่ได้เยอะแบบนี้นะ
คือ แต่เยอะจริง
เมื่อก่อนนี่มีแบบโง่ๆ
ดูดิ
3-4 อัน อ่ะ
เอา
อันนี้หวัดดีแทนก็ได้อะ
สวัสดีครับ
ดีครับ
กองนั้นแหละพี่เฮ้ยนี่เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะมาแกะกล่องMi Band 5
มันดียังไง
มันก็จะเป็นรุ่นสานต่อของ Mi Band 4 นั่นเองที่
โอ้ยทางนี้
โอ้พี่นึกว่าสารต่อมีแบนหนึ่งมาเป็นห้าเลย
ยอดนิยม
<laughs> เฮ้ยมีแบนหนึ่งมันมีปะ
มี
หนึ่งแล้วก็
มีแบบ
หนึ่งสองสามสี่เรียงเลย
จริงเหรอ
ที่มันสั่นเฉยพี่Mi Band 1ใช่ไหม
วัดก้าวเดิน
แล้วมีแบนสองมันเพิ่มอะไรขึ้นมาวะ
Mi Band 2กับเวลาป่ะพี่โอเน็ตเล็กๆที่บอกเวลา
มันจะเป็นดอกเจาะเจาะเจาะรูอ่ะเออ
ใช่ไหม หรือว่าอันนั้น3วะเพราะ 4จะเป็นจอเหล็กนั่นแหละอันนี้ก็เป็น5นะครับ
มันมีหลายอันปะเราข้ามไปห้าเลย
<laughs> เหี้ยเทง่ายใช่ไหม
ไม่ที่จำได้จะจำได้Mi Band 4เพราะว่าใช้อยู่
แต่ราคาเขาเปิดมาพอๆกันหมด
อ่ะ
ใช่
1,100 1,200
ประมาณ 1,000อ่ะถ้าเกิด
ราคา
ไอ
ว่าเป็นเมืองจีนก็ประมาณสัก200หยวน
มันมีสองรุ่นนะรุ่นที่มี NFC กับไม่มี
NG
บ้านเราอ่ะบ้านเราส่วนใหญ่เอาเข้ามาก็เป็นรุ่นที่ไม่มี NFC
ที่ไม่มีเพราะว่าไม่น่าได้ใช้
ใช้ไม่ได้ตัวนี้น่าเป็นเครื่องจีนนะแต่เครื่องจีน
อ่ะ
ก็
กับเครื่องไทยก็ไม่ได้ต่างอะไรกันนะ
คืออันเนี้ยไทโซโฟนเขาให้เรามาเล่นก่อนที่มันจะเปิดตัวในบ้านเรานะพี่
ตอนนี้ยังไม่เปิดอีกเหรอ
ยัง
ไม่เปิดก็อย่ารีวิวเลย
ยังครับ
มีอะไรเนี่ยมีเลขห้า
คือกล่องอ่ะเหมือนกับมี่สี่แบบเป๊ะเลยอ่ะแล้วไอ้ข้างหน้าอะไรก็แม่งก็คล้ายๆกันอีกแล้วก็ไอ้ลายฉลุตรงเนี้ยก็เหมือนกันอีก
แต่มันจะมีจุดที่เอาข้อติจากรุ่นเก่ามาทำกับรุ่นใหม่แล้วชื่นชอบมาก
เหมือนกับแก้จุดบกพร่องเฮ้ยบกพร่อง
จุดปกป้องหรือว่าโซฟีแบบกระทับ
มีนะพี่
ก็กล่าวจริง
มันเพิ่มอะไรมาบ้างอ่ะ
สิ่งที่เพิ่มนะครับที่ผมชอบมากก็คือที่ชาร์จแม่เหล็กก็คือดูดแล้วมันกลับเลยอะ
ที่ชาร์จใช่ไหม
คือเมื่อก่อนมี่จะต้องแบบถอดออกมา
แล้วสายที่ใหม่ๆสายใหม่นี่คือแน่นมากถอดทีนี่คือบางทีเล็บแตกดีหน่อยที่มันแบตอึดมันก็เลยนานๆที
ถอดกระสวย
คือคนใช้มี่ส่วนใหญ่เขาจะบ่นเรื่องนี้กันนะ
ใช่ครับแต่
มันถอดออกมาชาร์จยากแต่มันก็อยู่ได้นานนะ
แล้วชาร์จยากไม่พออีที่ชาร์จของมันอะบางอันอะไม่เข้าอีกต้องเอายางมารัดที่ผมเห็นในกลุ่มนะ
อ๋อแผ่นสัมผัส
ใช่ใช่มันไม่ล็อกไม่พอดีต้องเอายางมารัดอีกถึงจะชาร์จอยู่แต่พอมารุ่นนี้ครับก็คือ
มันมีปัญหา อ่ะ
เป็นแม่เหล็กง่ายๆเลย
เป็นแม่เหล็กเรียบร้อยแล้ว
คือควรจะทำอย่างนี้ตั้งนานแล้วแต่คือคุณจะบ่นมากก็ไม่ได้เพราะว่าราคาแม่งเส้นละ800เส้นละ1,000อะไรเงี้ย
ราคามันถูก
ก็แค่มันวัดวิ่งวัดการเต้นหัวใจกันน้ำ
ใส่ว่ายน้ำอย่างนั้นก็
ใช่อันนี้กันน้ำได้5
แล้วเจนใหม่อ่ะพี่กันน้ำลึก50เมตรใช่ป่ะ
ATM
ครับ
วัดประจำเดือนได้
ใช่
วัดอะไรได้อีกนะตะกี้ที่เราดูนอน
นอน การนอนแบบ 24 ชั่วโมงเลย
เรียลไทม์
tracking เองไม่ต้องไปคอยกดเปิดอยู่
นี่ไงที่ชาร์จใหม่
ที่ชาร์จใหม่จะเป็นไง
ที่เก่ามันจะเป็นเหมือนเมล็ดแคปซูลอะเม็ด
ใช่
ใหญ่ๆใช่ครับแต่
มันต้องถอดแคปซูลออกวะ อันนี้คือจิ้ม
อันนี้ก็คือยังถอดแคปซูลได้อยู่แต่ว่าการชาร์จไม่เป็นต้องถอดแคปซูลแล้ว
ไม่ต้องถอดแล้วใช่
ไหน ลองชาร์จดูฮะ
นี่จะเป็นอย่างนี้
นี่ก็ไม่เคยทำ
น้องเขาอยากซื้อ
เฮ้ยมันเออ
นี่
เฮ้ยชาร์จง่ายว่ะ
มันดูดเข้าไปเลยว่ะ
มันดูดเข้าไปเลยแค่นี้แล้วก็เสียบ
หัวก็เป็น
เออ
Type A ทั่วไปเสียบชาร์จกับอะไรก็ได้
ครับ โน้ตบุ๊กก็ได้ครับ
เฮ้ย
เจ๋งว่ะ
เฮ้ยขอนี่ดูเฮ้ยมันเท่ว่ะพี่เนี่ยเราแน่นด้วยนะพี่ลองปล่อยดูพี่ลองปล่อยดู
อืมจบเลย
อันนี้ก็คือคนที่ใช้รุ่น4อยู่ซื้อมาก็คุ้มแล้วเพราะมีฟีเจอร์นี้แหละ
ดูดิ คือมันรำคาญนะการที่จะแงะตัวมันออกมา
รุ่นสี่ชาร์จแบบเดิมปะ
ใช่รู้สิชาร์จแบบเดิม
ครับ แต่อันนี้แน่นเลยนะมันดึ๊บเข้าไปเลยอ่ะ
อืม
เนี่ย
อืม
ไหนลองแกะออกมาดูดิ
แกะได้ปะ
แกะได้
อันนี้ก็คือกระสวยของเขา
เนี่ยคือปกติมี่จะต้องถอดมาแบบนี้นะครับแล้วก็ไปใส่เครื่องมัน
ใช่เป็นแคปซูลใหญ่
แต่มันแน่นมากเลยนะ น้ำหนักมันได้เลย
ตัวมันก็ดูน่ารักนะพี่ไม่ได้ดูแย่นะ
อันนี้ที่วัดอัตราการเต้นของหัวใจ
อืม
นี่มีบาร์โค้ดมาทำอะไรไม่รู้
ผมว่ามันดีนะที่ขนาดเท่าเดิมเพราะว่า
เฮ้ยจอ
คนที่ใช้ไอ้Mi Band อยู่ก็คืออยากใช้ที่มันเล็กๆกระทัดรัดไม่อยากให้ขยาย
เบาๆแล้วก็แบตอึดๆอะไรอย่างเงี้ย
เน้นความ
นี่พูดเสียงดังก็ได้ลูก
อ่ะที่สำคัญครับตัวนี้จอมันเพิ่มขึ้นด้วยเป็น 1.1 นิ้ว
ยังไง เมื่อก่อนเป็นเท่าไหร่
น่าจะประมาณ 0.9 นะเพราะเพิ่มขึ้น 20%
ใช่ 0.9
เป็น AMOLED
ใช่ในขณะ
แล้วกูควรเลือกเมนูอะไรกูอ่านเก่งซะด้วยภาษาจีนเนี่ย
เชียละเล่นไม่เป็นแล้วทีนี้
เอาละ
ป๋าบุญจินชอบกินไข่แต่มันต้องเชื่อมกับ
ผมว่ามันเชื่อมในนี้ก่อน
นี่
โทรศัพท์ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะมันถึงจะเป็นภาษาอังกฤษถ้าเป็นภาษาไทยนี่เป็นภาษาจีน
โอเคงั้นเปลี่ยนก่อน
โอ้จริงเหรอ
ใช่ครับต้องเป็นภาษาอังกฤษก่อนก็ถ้าเป็นเครื่องไทยเนี่ยมันจะไม่มีปัญหานี้แต่ถ้าเป็นเครื่องจีนอ่ะก็แค่ใช้ภาษาที่เครื่องเป็นภาษาอังกฤษอ่ะมันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษด้วยแต่ว่าเท่าที่ผมใช้นะผมเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเสร็จปุ๊บผมก็unlink
อืม อืม
กันเลยผมให้ตัวมันอ่ะจดจำ stat ได้ไม่จำเป็นจะต้องถ่ายโอนตลอด
อืม
เราก็แค่มาดูวันหนึ่งใช่ไหมล่ะเพราะว่าผมอ่ะใช้แค่วิ่งแล้วผมก็จับดูไงว่ามันแคลอรี่มันลดไปเท่าไหร่
ว่าแบบ อืม
track การออกกำลังกายได้11ชนิด
อืม
อันเนี้ยก็ track ไปว่ามัน track ได้คร่าวๆมันคือมันยังไงมันก็ไม่เป๊ะอยู่ดีอะ
คือมันจะสู้พวกสมาร์ทวอชแบบนี้ไม่ได้ อันนี้ราคามัน 5-6 พัน มันแน่นอนราคามันชัดเจนอยู่แล้ว แล้วไอ้ตัวนี้พี่ฟีเจอร์อย่างเช่นเรื่องของแบตเตอรี่เงี้ยอยู่ได้กี่วัน
ถ้าใช้งานแบบจับเซ็นเซอร์ตลอดอ่ะ14ครับ
14 วัน
ใช่แต่ว่าปกติแจ้งเตือนอะไรก็ประมาณ20
20 วันเลยเหรอ
ใช่20วัน
เค เซตภาษาอังกฤษหรือยังเนี่ย
เรียบร้อยครับผมก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็โหลดแอปมันต้องใช้ pair นะ
แอปไหนแอปไหนหันมาให้ดูหน่อย
ก็ นี่ Mi Fit
มีฟิตถ้ามีไม่ฟิตต้องไป
ครับ
repair เฮ้ย
ไม่ทัน แต่งรูปอยู่เมื่อกี้
ซึ่งผมอะโหลดไว้แล้ว
อืม
นะครับแล้วก็พอเราเข้าไปแล้วก็ login มันก็จะไปที่หน้า home อะเป็นส่วนหน้า
เออ
สามารถ
home ใช่เซตว่าเราหนักเท่าไหร่สูงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อ
setting
อืม
มันจะได้เอาไปประมวลเราเวลาเราเชื่อมต่อไปที่หน้าโปรไฟล์โอเคอันนี้คือมีทั้งหมดที่ผมเคยใช้
อืม เย็ดเข้รูปโปน่ารักจังเลยเฮ้ยอุ้ยมีทั้งMi
นะครับ
Band 3 Mi Band 4นี่แหมพูดก็พูดครับมี
ครับ ได้ฟรี
เอา มี ambassador ต้องเข้าแล้วครับนาทีนี้
โอเคเข้าไป add device นะครับผม
ปรึ๊ด
แล้วก็ไปที่ band
ปรึ๊ดแล้วมันจะต้องทำไงเนี่ยมันเอา
มันก็จะ search หา
ไว้ใกล้ๆใช่ปะ
ใช่ที่อันที่ใกล้เคียง
อันนี้กดยัง
อันนี้เราก็รอก่อน
นานไม่ได้ปกติ
ไม่นานนะครับเพราะว่ามันไม่มีเครื่องอื่นเลยเนี่ย
เฮ้ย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 
ถ้าเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
มันสั่นอุ้ยโอ้โหตะกี้ถ่ายไม่ทันว่ะจังหวะสั่นเดี๋ยว
โอเค
กดถูกใจครับ
ดูกล้องอยู่
กดถูกอ่านอะไรไม่ออกก็กดถูกใจไปก่อนเสร็จแล้ว
มาละมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษแล้วตอนเนี้ย
เปลี่ยนยัง
โอเคแค่นี้เสร็จแล้ว
นี่มันก็จะขึ้นว่า new device active ไหมเราก็ active แม่ง
Active ไปเลย
มันเป็นMi Band ที่เร็วมากเขาบอกไหมว่าเขาใช้ CPU อะไร
น่าจะ เป็น Snap 865พี่
ระบบปฏิบัติการอย่างเงี้ย
ว่าน่าจะตัวเดิมนะ
ไม่ต้องรู้หรอกอย่าไปรู้เลยจริงๆรู้เรื่องพวกนี้ก็เท่านั้นอะ
ใช่
ว่าเรามาใช้อะมันเร็วไม่เร็วก็รู้
คือมันไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วนะMi Band คือถ้าเกิดคุณอยากใช้มันแบบนี้ก็นี่ไงแบบเนี้ยหน้าจอใหญ่ๆปัดซ้ายปัดขวาเห็นไหมพี่ทำก็เหมือนกันเห็นไหม
กระเด้าหน้ากระเด้าหลัง
เนี่ยเห็นไหมพวกหน้าจอใหญ่ๆปัดซ้ายปัดขวาเงี้ย
แต่เอาจริงๆนะยอมรับเลยซื้อมายังไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากวัดวิ่งกับหัวใจเต้น
แล้วก็ดูแจ้งเตือน
แล้วก็ดูแจ้งเตือนกับเอาเริ่มเยอะแล้วตอนนี้ <laughs> ขนาดบอกว่าไม่ได้ทำอะไร
แต่คืออันเนี้ยมันเอาไว้แบบว่าให้คุณแบบใช้แบบทั่วไปอะไรเงี้ย
จริงๆถ้าใช้เหมือนที่ผมใช้อ่ะมันก็พอแล้วนะมึงไม่ต้องมาซื้อแบบ
ใช่
5-6 พันอ่ะ
โอเคเชื่อมเรียบร้อยแล้วครับผม
ทำไมภาษายังเป็นภาษาจีนอยู่เลยเนี่ย
เนี่ยมันให้เซตตรงนี้ก่อนเนี่ย
อ๋อ
Design Band Display อย่างเงี้ย มันจะสอนมั้ง
โอ้เล่นเพลงไงนะ
อืม
ไม่ต้องสอนเราฉลาด
กดถ่ายรูปได้ด้วยอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่กดถ่ายรูปไปด้วย
กำลังซิงค์
อันนี้นี่เอ้ยมันกำลังขึ้นในนี้อยู่ครับกำลังซิงค์กันอยู่
ผมชอบมากเลยมันขวดเดียวมันก็เมาแล้วอ่ะ
ไม่อันนั้นสิงเฮ้ย
อ๋อ
หลังจากที่เรากดหยุดกล้องไป1วิครับแม่งอัปเดตเสร็จเลย <laughs> ทีนี้พอเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยนะครับหลังอัปเดตเสร็จมันยังเป็นภาษาจีนอยู่แต่ว่าเราสามารถไปเปลี่ยนได้ใช่ไหมครับเน
ภาษาจีน ใช่ครับผมก็มาที่หน้าควบคุมมันนี่แหละครับเมนูเปลี่ยนภาษาจะอยู่ด้านล่าง
แลงเกวกนี่ไง
นี่ language
เออเนี่ย แล้วก็เนี่ยมีแค่นี้
อังกฤษ
ไม่มีภาษาไทยอยู่นะตอนนี้เพราะว่ายังไม่ได้เข้าไทยแบบจริงจัง
ยังไม่รองรับครับ แต่อนาคตผมว่ามีแน่นอนเพราะอันเก่าก็มี
กดไปก่อน
ไม่นี่มันเป็นเครื่องจีนไง
กดโอเคคือเราบอกก่อนว่าเราได้มาเซตแรกๆของประเทศเลยเผื่อเซตแรกของโลกด้วยของจักรวาลของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนี้
ยอด
เฮ้ยแต่มันก็ดีนะเมื่อก่อนมันต้องเปลี่ยนภาษาเครื่องอ่ะมันถึงจะ
ยอด อืม
อันนี้แต่นี่คือมันเซตในแอปได้
เปลี่ยนในนี้ได้
แล้วเสร็จเลยอ่ะแล้วมันกลายเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับดูดิ
ใช่
ก็ดีนะให้เราฝึกภาษาอังกฤษไปด้วย
นั่น
จอทัชดีไหม
จอทัชดีไหมผมว่าดีนะถ้าราคาประมาณเนี้ย เนี่ยดูดิ
แต่ว่ามันก็ต้องลงน้ำหนักไงมันไม่ได้แบบจะมาทับ
ลื่นเลยอะ
คือถ้าเกิดว่าเทียบกับ Realme Band อ่ะพูดง่ายๆ Realme Band ทัชโคตรไม่ดีอ่ะหน่วงมากแต่เนี้ยทัชดีเลยอ่ะ
แล้วอันเนี้ยรู้สึกว่าฟอนต์มัน
น่ารักขึ้น
ดูน่ารักขึ้นแล้วดูดีกว่ารุ่นที่แล้ว
ในตอนที่เราคุยกันเกี่ยวกับ Honor Band Honor Band UI เขาจะน่ารักน่ารักหน่อย Mi Band ตอนนั้นยังสู้ไม่ได้แต่ตอนนี้ผมว่าสู้ได้แล้ว
ใช่ไหม พี่ อืมอืมอืม เนี่ยแล้วฟอนต์ดูเนียนกว่าอันก่อนอ่ะอันก่อนเหมือนพิกเซลอ่ะเหมือนเป็น
อืม
อาจจะเป็น dot dot
พิกเซล
ความละเอียดมันต่ำไง
ต้องรอดูภาษาไทย นะครับแต่ผมว่าน่าจะละเอียดขึ้นเยอะเลย
breathing
มีแบบ event workout นะครับกดมอดูนู่นนั่นนี่ก็ได้โหมดออกกำลังกาย
แล้วก็กำลังกาย
แถวออกกำลังกาย11อย่าง
ใช่เพิ่มเข้ามาจากรุ่นเก่าด้วยรุ่นเก่า
6ปะ 6หรือ9วะประมาณนั้นอ่ะ
จำไม่ได้ประมาณนั้นแหละแต่ตอนนี้มี11
ดีขึ้นนะครับดีขึ้นแต่ก็คือไม่ได้ใช้อะไรหรอกเอาจริงๆน้อยคนนะ
ส่วนมากจะเดินกับวิ่ง
เดินวิ่ง
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำ
ใช่ผมชอบไปใช้ว่ายน้ำ
แล้วก็ยกดัมเบลอะไรเงี้ยลองสวมใส่ดูลองสวมใส่ดูอ่ะอันนี้ลองใส่แล้วตะกี้แบตหมดไปทีนึง
อืมเนาะ ครับ ก็ feel ความรู้สึกนะผมเหมือนตัวที่เราเลยเหมือนMi Band 4ก็คือเบาๆเบาๆเหมือนใส่กำไลข้อมือเฉย
เหมือนอย่างที่ชื่อมันก็บอกแล้วMi Band
ๆอืม
ถ้าอยากได้นาฬิกาแบบของเนก็ Amazfit แล้วเปลี่ยน
ครับ
UI ยังไงว่าเปลี่ยน UI ยังไง
เปลี่ยน UI ก็เข้ามาหน้าแอปเหมือนเดิมครับมันจะอยู่เนี่ยคำว่า store
UI แม่งเยอะมากว่ะพี่ เมื่อก่อนมันไม่ได้เยอะแบบนี้นะ
เออ เออแต่เยอะจริง
เมื่อก่อนนี่มีแบบโง่ๆ3-4อัน
ดูดิ แล้วผมเห็นว่ามันมี limited ของมันด้วยนะที่ออกมาสี่แบบเป็นลายการ์ตูนอะที่มีโคนันมีอะไรวะ
จริงเหรอ เออ พวกลายบราวอะไรเงี้ย
ดีว่าไอ้สปองบ๊อบ
เดี๋ยว อุ้ยแม่งชอบอันนี้ว่ะ น่ารักมากอ่ะ ใช่ปะ
เออกดซิงค์เลย
ซิงโอ้ย เสร็จแล้วเหรอ ดูดิ
เนี่ยก็ sync โหลดตรงนี้
มันโหลดอยู่นะครับ ประมาณ 3-4 วิอ่ะ เสร็จเลยซิงเสร็จแล้วเฮ้ย
ได้แล้ว
เชี่ยน่ารักว่ะ
พี่ตั้มชมผม
เดี๋ยว
ไหนดูดิ
เฮ้ย มันน่ารักนะพี่ดูดิ
เออว่ะปัญญาอ่อน
เอา พี่ เป็นคนแบบนี้วะ แล้วเนี่ย แล้วดูวอลเปเปอร์ที่มันแบบน่ารักน่ารักเคลื่อนไหวได้อะมันจะกินแบตป่าวะเนี่ยถ้าเกิดเราใช้พวกนี้
เบอร์ไม่เป็นเลย อืม เราว่าไม่กินนะมันเป็นแค่นี้เองอ่ะ
แต่คือมันน่ารักมากนะเว้ยดูดิ
ใช่แล้วจอมันเต็มกว่าอันเก่าด้วย
อันนี้มันใหญ่ขึ้น 20%
ใหญ่ขึ้นใช่
โอ้แม่งน่ารักอ่ะ ชอบอ่ะ ดูดีอ่ะ จริงๆซื้อแบบซื้อไปใช้เองนะ ใครที่แบบว่างบไม่ถึง Apple Watch หรือว่าไม่อยากให้มันแบบชาร์จบ่อยๆ
อะไรก็เกินไป Apple Watch
คือเราว่าบางอย่างอย่างเช่นถ้าเกิดคุณจะเอามาแค่นับก้าวนะครับเป็นนักกีฬาโรงเรียนอะไรเงี้ย
ครับ
น้องๆไม่ต้องกลัวพัง
เออ เฮ้ยแต่ว่าทีมมันสวยอ่ะ
ดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ
ใช่ใช่แล้วมีมันมีบอกให้บอกครบเลยอ่ะก็จริงผมชอบมากกว่าไอ้หัวเว่ยอีกนะ
โอ้โห เออ
เดี๋ยว
จริงๆไม่หมายถึงหน้าพวก
UI
เออหน้ามันมีครบไอ้พวก
UI
<laughs>
นี้มันแบบเนี่ยมันเลือกได้ไม่กี่อย่างเองนะออกทิ้งแม่งเลย
แล้วผม
เดี๋ยว
ที่ผมต้องใช้ครบผมต้องมาใช้อันเนี้ยพอจะเลือกใช้อันอื่นนะอย่างอันเนี้ยวันที่หายไปอย่างเงี้ย
นิดเดียว ใช่มันมีนิดเดียวไงแต่นี่มันบอกครบอ่ะ
ก็ไม่ครบ ใช่ใช่
ใครไปฆ่าใครพี่วะ
ผมชอบถ้า UI ผมชอบหน้า UI ผมชอบอันนี้มากกว่า ดูครบกว่า
น่ารักว่ะ
เนี่ยมันมีทั้งแบบว่า
เฮ้ยมันมีให้เลือกรูปด้วยหรือเปล่าตั้ม
มีแบบ photo ก็มีใช่
ที่เราต้องเลือกรูปเองด้วยเห็นปะ
หรือว่าเราอันนี้ก็ได้นะ เราเซตของเราเองก็ได้นะ
อ่าเออ
ยัง
ติดเชื้อเจเรียบร้อยแล้วอ่ะประมาณนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ราคาเปิดตัวอยู่จีนนะครับผมรุ่นไม่มี NFC 800 บาทแต่ถ้ามีประมาณ1,000แต่เราไม่รู้ว่าเอาเข้าไทยแล้วซูเปอร์โฟนขายที่เท่าไหร่
ไทยซูเปอร์โฟร์
ไทยซูเปอร์โฟน
ก็ไปลองหาซื้อหาดูกันได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่านี่ก็เอารุ่นที่ไม่ต้องเอา
ครับ
NFC ก็ได้ เพราะว่าบ้านเรายังไม่พร้อมเรื่องของการจ่ายเงิน
ครับ ซึ่งถ้าเขานำเข้ามาแล้วราคาชาร์จแบบ
ไม่โดดมาก
ไม่โดดมากผมว่าก็คุ้มอ่ะ
โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน ใครอยากให้เนเน่รีวิวยังไงก็บอกแล้วกันนะครับ เนเน่จะไปดำน้ำดูปะการังแล้วก็มาทำรีวิวให้ทุกคนดูในหน้าเว็บแล้วก็หน้าแฟนเพจของกูแซบแอดมินเนเน่วันนี้เนี่ย
ยอด
ครับ
เขาใส่ขาสั้นมาทำงานนะครับ
เดี๋ยวถ่ายผม
<laughs> น่ก็ขาสั้นเหมือนกัน
นี่ไงี
เฮ้ยเก่งใส่แล้ว
ไอดอล
ทำไมเป็นคนแบบนี้อะพี่เกงพี่ตากอยู่หลังบ้านเมื่อวานพายุพาไปแล้ว อ่ะสวัสดีผู้ชมหน่อยพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ